สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพา ไปเล่นไปพาไปหา เดี๋ยวเพิ่งต้องทำอย่างก่อน เดี๋ยวเราจะมา
ถ้านั้นก็ใหญ่เลยโค้งเลยอ่ะ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะ มาทำอะไรดี นี่ค่ะ เราจะมา ไขความลับนะคะ ไขความลับกัน อย่างแรกนะคะ เราขอหาก่อนนะคะตรงไหนมีความลับบ้าง อาจจะทำไม่หมดนะคะเพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่ถ้าเรามาเหยียบตรงนี้นะคะเราก็จะได้ของขวัญนะคะ ถ้าใครรู้แล้วก็ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ คนอื่นก็ได้นะคะ ใครรู้อยู่แล้ว อันที่สองนะคะเราจะเปิดตรงเกตตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะได้นี้ เราก็จะมาติดนะคะ เราก็ลอง ไม่รู้นะคะว่าจะทำได้อยู่ไหมเพราะว่าถ้าทางนอนมันเปลี่ยนไปแล้ว โอ้ยยังกินทำไมเรา นี่ค่ะเราต้อง นี่ย้ำนะคะว่าเราต้องนอนหันไปฝั่งนี้ ย้ำนะคะให้นอนไปฝั่งนี้แล้วก็นอนแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนี่เราต้องหันไปทางนี้ วางขนมไว้ที่มือ ซ้าย ก็วาง โอ๊ยโล แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็นอนนะคะแมวก็จะตกขนมไปกินได้นะ แล้วก็เราก็จะได้หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ตรงนี้นะคะของที่เราใช้นี้เปิดนะคะมันก็จะมีกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็มาหาเลขที่นี้ แล้วก็หาสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็ดาวเลยนะคะแล้วก็จะมีของแล้วก็มีสูตรข้างใน ที่ทำได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรานะ เราหยิบตัวตัวเองมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำความลับเหมือนกันนะคะ อาจจะทำหมดนะคะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าจะทำหมดไหม นี่เป็นคลิปแรกที่เราถ่ายมาเล่นเลยนะ เพราะว่าปกติเราจะไม่ถ่ายคลิปเราจะทำเป็นถ่ายคลิปแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิป เขาจะมี เราจะปรุงอะไรก็ได้แล้วเราต้องกดไป3ครั้งนะคะ มันก็จะมีเยอะแยะแล้วก็เช็ดนะคะ มันก็จะได้เป็นชุดแบบนี้มานะคะเดี๋ยวเอาคนมาใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะไปใส่อย่างนี้เลย ความลับถัดไปนะคะ เราก็จะมาหยิบฐานที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะ นี่ค่ะตรงนี้เราก็จะมาหาของกันนะคะ อย่างแรกนะคะให้เราไป ร้านที่อยู่ไกลที่สุดนะคะ เอาร้านฮอทดอกก่อนก็ได้ค่ะ ร้านฮอทดอกนะคะ เราก็จะมาหานี่ค่ะ เปิดมาตรงนี้เราก็จะเจอนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปร้านไอติมนะคะ หรือใครจะเดินข้ามไปเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะเจอร้านไอติมแล้ว นี่ค่ะ มันจะมีอันนี้ทับไว้อยู่นะคะ แล้วก็เอาออกมา แล้วก็ใส่ไว้ ใส่ยากใส่เยอะจัง โอ้ยใส่ยากจังเลย ถ้าใส่ไม่ได้คุณก็หาจานใส่นะคะ มีอะไรใส่บ้างวะ หาของใส่ไม่เจอ เหมือนมันใส่ได้แค่อันเดียวเลย เดี๋ยวไปหาร้านพิซซ่าแล้วกันนะคะ นี่ค่ะมาร้านพิซซ่านะคะ เราจะให้มาดูร้านพิซซ่านะคะ เกิดมาถึงเราก็เจอเลยนะคะ เอาอันนี้แล้วกัน นี่ค่ะ เราก็วางไปเลย เราก็เปิดมานะคะ เราก็จะเจอพิซซ่านะคะ นี่เป็นความรู้ที่เรารู้นะคะ แล้วเราก็จะกลับไปร้านที่เดิมนะคะ คลิปนี้เราไม่มีตัดต่อนะคะ ถ่ายจริงเลยนะคะ นี่ค่ะกลับมาแล้วแล้วก็เอาตัวเรากลับมาที่ถือนะ แล้วก็วางไว้เลย เก็บ แล้วก็วางไว้ มันก็จะมีอย่างนี้แล้วก็มีของกล่องของขวัญนะคะ เอามาให้พี่เขาใส่เลย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่ค่ะความลับอีกที่หนึ่งนะคะ ตามเรามา นี่ค่ะ เห็นอีรอยกี้แตกๆไหมเอาตัวเราไปเหยียบนะคะ เหยียบเหยียบไป มันก็จะหายแล้วเราก็จะ เจอกิฟต์นะคะ ที่พี่
ว่า
นี่ค่ะเราก็จะใส่แบบนี้ แล้วเราก็จะมาทาอันนี้อาจจะมีคนที่รู้แล้วก็ไม่รู้แล้วนะคะ นี่ค่ะเราจะหยิบแป้ง แล้วก็มาใส่เป็นรูปวงกลมหรือรูปสามเหลี่ยมก็ได้ เราก็จะใส่เราต้องใส่ท็อปปิ้งหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่หนูจะใส่ท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็ใส่ในวงกลมนี้เลย แล้วหนูนะคะก็จะเอาไปใส่ในนี้ มันมีใส่ติ้งแล้วเราก็ออกมานะคะเราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ถ้าใครใส่มันก็จะมีละลาย แล้วก็นี่ค่ะ เราก็จะได้ เค้กนะคะถ้าเรากด แล้วเราก็จะได้เค้กนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ หาความลับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ